ครับ นักขายคุณภาพครับต้องเป็นนักขายที่มีกรอบความคิด ที่มีหัวใจบริการครับเราเรียกว่า Service Mindset ครับ นั้นนักขายที่ เก่งการขายแต่ไม่มีหัวใจบริการก็อาจจะไม่สามารถสร้างความประทับใจหรือสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้ครับเราลองมาดูกันครับว่าการให้ความสำคัญที่ความต้องการของลูกค้าหรือ Customer Need เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าการนำเสนอขายอย่างไรครับ เพราะว่าการให้ความสำคัญกับความต้องการของลูกค้าหรือ Customer Need ของลูกค้าเป็นการแก้ Pain Point ครับหรือสิ่งที่ลูกค้ากังวลติดอยู่ครับจากการรับรู้ครับก่อนหน้านี้อาจจะเป็นการรับรู้ที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ตรงครับทำให้ลูกค้าเกิดความกังวลที่จะใช้สินค้าบริการของเราแต่ถ้าเรารับทราบนะครับว่าความต้องการของลูกค้าว่ามี pain point เรื่องใดเราก็ชี้แจงฮะอธิบายพร้อมกับให้ลูกค้าได้ทดลองใช้ บริการสินค้าของเราครับเมื่อเราแก้ pain point ลูกค้าได้แล้วลูกค้ารู้สึกดีขึ้นครับคลายความกังวลครับ เมื่อนั้นลูกค้าก็รู้สึกว่า เราสามารถตอบสนองความต้องการลูกค้าได้มากขึ้นครับนั้นการตอบสนองความต้องการลูกค้าได้มากขึ้นลูกค้ารู้สึกว่า จาก pain point หรือข้อที่ลูกค้ากังวลก็กลายเป็น gain point เพราะลูกค้ารู้สึกได้รับสิ่งที่ลูกค้าต้องการเพิ่มขึ้นครับนั้นการนำเสนอบริการที่มีคุณค่าหรือ value proposition เป็นสิ่งที่สำคัญครับเพราะสามารถตอบสนองคุณค่าที่ลูกค้าต้องการได้ดีครับนั้น feature function หรือ advantage หรือความแตกต่างของสินค้าบริการของเรา มีความแตกต่างหรือมีส่วนที่ดีเมื่อลูกค้าได้ใช้งานตรงไหนอย่างไรครับทำให้ลูกค้าเห็นภาพที่ชัดเจนครับเพราะนั้นเมื่อลูกค้ารับรู้ว่าสินค้าบริการเรามีคุณสมบัติอย่างไร มีฟีเจอร์แบบไหน มีฟังก์ชันอย่างไร มีการใช้งานอย่างไหน ลูกค้าสามารถใช้งานแล้วเกิดความสะดวก ลูกค้าใช้งานแล้วรู้สึกประทับใจ ลูกค้าใช้งานรู้สึกภูมิใจ รวมไปถึงว่าเรามีข้อแตกต่าง ข้อได้เปรียบที่แตกต่างจากสินค้าบริการของคู่แข่งตรงไหนครับ แล้วลูกค้าจะได้รับ benefit หรือประโยชน์อะไรบ้างครับนั้น เอฟ เอ บี ครับ หรือ Feature Function Advantage แล้วก็ Benefit เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเราตอบสนองลูกค้าไม่ใช่ตอบสนองจากคุณสมบัติของสินค้าบริการเราอย่างเดียว แต่ตอบสนองคุณค่าที่มีต่อลูกค้าตามความต้องการของลูกค้าโดยตรงเป็น value proposition ครับ ในข้อต่อมาครับคุณสมบัติของนักขายหัวใจบริการก็คือต้องมีกรอบความคิดที่เป็นแบบ growth mindset เป็นแบบกรอบความคิดแบบเติบโต เป็นนักขายที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเปิดหาอุปสรรคอะไรก็ตามครับแล้วขยายตัวเองครับเมื่อรู้ว่าขอบเขตความรู้ของเรายังน้อยอยู่ก็ไปเพิ่มเติมเรื่องความรู้ครับเมื่อมีความรู้ความสามารถเพิ่มเติมแล้วก็สามารถฝึกฝนครับให้มีความเชี่ยวชาญชำนาญขึ้นครับให้รู้ในสินค้าบริการของตัวเองมากขึ้นให้สามารถ ปฏิบัติหรือ demonstration หรือสาธิตสินค้าบริการของเราให้ลูกค้าได้ได้เข้าใจแล้วก็เห็นถึงประโยชน์ของมันได้ดีขึ้นครับ รวมถึงนักขายคุณภาพที่มีกรอบความคิดแบบเติบโตก็จะไม่จดจ่อหรือจมอยู่กับพื้นที่คุ้นเคยครับไม่ไม่มีการขายแบบเดิมๆครับเพราะว่าภาวะโลกปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วครับเพราะฉะนั้น นักขายคุณภาพต้องออกจากพื้นที่คุ้นเคยตัวเองหรือออกจาก comfort zone ครับไปทำเรื่องที่ท้าทายขึ้นไปหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆมากขึ้น ศึกษาความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นหา process หรือเทคนิคการขายใหม่ๆเพิ่มขึ้นไปเรียนรู้ประสบการณ์จากหัวหน้างานจากนักขาย ที่มีประสิทธิภาพหรือมี achievement ที่ดีมากขึ้นครับ นอกจากนั้น นักขายคุณภาพก็ควรจะมีหัวใจผู้ให้บริการที่ดีด้วยครับหรือ Service Mind Value ครับเพราะนั้น Service Mind Value ไม่ได้มาจากไหนครับมาจาก Inner ของเราครับมาจากภายในของเรานั่นแหละครับเป็นการที่เรามีหัวใจบริการในการเป็นนักขายที่มีคุณภาพครับให้ความสำคัญกับความต้องการลูกค้าให้ความสำคัญต่อสิ่งที่ลูกค้า ติดอยู่ครับว่าลูกค้าติดอยู่เรื่องอะไรแก้ pain point ให้เขาครับและสร้างความพอใจให้เขาโดยการรับฟังเขามากขึ้นครับไม่ได้เสนอขายอย่างเดียวแล้วก็เมื่อเรารับฟังมากขึ้นเราก็จะเห็นความต้องการครับรับรู้ถึงความต้องการของลูกค้ามากขึ้นครับเพราะนั้นการเป็นนักขายที่มี Service Mind Value ที่ดีก็สามารถ สนับสนุนให้เราเป็นนักขายคุณภาพมากขึ้นครับ สุดท้ายฮะคุณสมบัติของนักขายหัวใจบริการก็คือการทำให้ลูกค้าเกิด trust ฮะเกิดความไว้ใจในเราครับเพราะลูกค้าส่วนใหญ่จะมองว่านักขาย ก็ชอบมาขาย มาขายเสร็จก็ก็จากไปครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สร้างการเปลี่ยนแปลงในตัวเองให้เป็นนักขายหัวใจบริการสร้างความมั่นใจความเชื่อใจความไว้ใจหรือ trust ให้กับลูกค้าแล้วครับเราก็เป็นนักขายทั่วไปครับเหมือนกับนักขายคนอื่นๆที่ลูกค้ารู้จักและเชื่อไปแบบนั้นครับถ้าเราสร้างความเชื่อแบบใหม่ให้ลูกลูกค้าให้ลูกค้ามีความไว้ใจเรามากขึ้นเราให้บริการลูกค้าที่ customer need ที่ความต้องการของเขานะครับสร้างความมั่นใจให้เขาสร้างความเชื่อมั่นให้เขา บอกข้อดีข้อที่ควรระวัง feature function benefit แล้วก็ข้อแตกต่างที่ดีให้กับลูกค้าพร้อม บอกลูกค้าว่ารับปากลูกค้าว่าทุกครั้งที่ซื้อสินค้าบริการเราไปแล้วจะมีเราคอยความช่วยเหลือสนับสนุนในทุกเรื่องที่ลูกค้าเกิดปัญหาในการใช้งานครับหรือใช้สินค้าบริการของเราตลอดครับเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงครับให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจครับนั้นคุณสมบัติที่ดีของนักขายหัวใจบริการ ที่มีเรื่องของ customer need มีเรื่องของ value proposition หรือกรอบความคิดแบบ growth mindset service mind value แล้วก็สร้าง trust ให้กับลูกค้าเป็นสิ่งที่จำเป็นครับสามารถสนับสนุนเราเป็นนักขายคุณภาพได้ดีขึ้นครับขอบคุณครับ